ครับ โรงภาพยนตร์ไชน่าทาวน์รามาครับอ้วนโภชนาครับเป็นก๋วยจั๊บ Chinese noodle
หมดเลยในไมโครเวฟก็ต้องเทวุ้นเส้นแล้วก็อะไรลงไป เพราะว่าถ้าไม่เทแล้วก็เย็นหมดเลย ไว้จับก็เราเชิญเลยค่ะ
เอาเอาแบบที่เขาสั่งกันเยอะๆอ่ะพี่
ทุกอย่างครับ ทุกอย่างว่าเรากินทุกอย่างไหม
ครับ ถ้วยหนึ่ง
ชามครับหนึ่งชาม
ชามหนึ่งครับ
ฝั่งนู้นรับอะไร
ไข่ก็ไม่ฝากให้
คือคือใส่จริงๆเลยใช่ไหม
ให้มัน
นี่อะไรวะ
ไส้ปอดมันปะ
ปอด
อืม
เออ โคกลัง
นี่หมูกรอบ
หมูกรอบ ไส้ใช่ไหมกระเพาะ
อืม อืมกระเพาะ
สโตมัค
อืมแล้วก็ไข่
มัน แล้วก็ไข่
ไข่เป็ด
เออรู้ได้ไงว่าเป็นไข่เป็ด
ไข่ไก่จะไม่เป็นแบบนี้ ปรุงไหม
ปรุงเหรอ
นะ
อร่อยยัง อร่อยแล้วเหรอ
กลิ่นพริกไทยมาก่อน
เขาเด็ดที่พริกไทยไง
โดดเลยอ่ะน้ำซุปอ่ะ
เหรอ
อืมชิมเลย เอามา
โอ้โหย
ก็จะ
เออ
นี่กับวาซาบินะ
บอกไว้ก่อนครับหนึ่งอย่าง <coughs> ถ้าคนไม่เคยกินอย่าเพิ่งรีบซดเพราะมันขึ้นจมูก กลิ่นพริกไทยแรงมาก เนาะมันจะจามได้เนาะ
พอมัน
ลองชิมดูอร่อยอร่อยเลย I wanna tell you that one thing because they put a lot of pepper, so if you eat at the first time you have to care be careful because the pepper will make you uh จามภาษาอังกฤษว่าไง จามอ่ะ
รู้จัก รู้จักแบบภาษาชัดอ่ะ
จามอ่ะ will make you เอ้าได้พูดยังไงอ่ะ Will make you hot you. It's like wasabi, Thai pepper, very strong. You have to be careful. And you will hot you. แต่ฉันชอบนะเผ็ดดี
อร่อย
It's spicy with uh, the pepper. Very good. No need to put any chili, fish sauce or any seasoning. จามเขาเรียกอะไรนะจาม
เออขนม
อ๋อ sneeze.
เฮ้ยฉันนี่ค่ะ
จาม A lot of pepper.
รับอะไรครับก๋วยจั๊บเกาเหลาครับ
So it will make you sneeze, sneezing, not hachu. ภาษาสวีดิชว่าไงฮัชิว
มีซ่า
ฮะ
มีซ่า
มีซั่วไม่ใช่เหรอ
มีซ่า
อร่อยอร่อยก็เพราะให้เธอเพราะมันอร่อย
หาเลย
ไม่ใช่เพราะธรรมดานะ
ข้าวหมู
เอาละขอบคุณครับที่ติดตามครับ เดี๋ยวไปชมร้านต่อไป Next station.